อันนี้เขาบอกว่าเป็นหัว ไชเท้าเขาบอกว่าทำไมมันเป็นสีดำเขาบอกว่าสีดำอ่ะมันจะเผ็ดมากกว่า วรุตาเพิ่งเห็นเคยเห็นแต่สีขาว ดูนี่นะคะดำเมี่ยมเหมือนมาจาก ภูเขาไฟเลยค่ะ ดำสุดๆ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้เราจะไปตลาดนัดกันค่ะ ใครที่ชอบจ็อบ แล้วก็ชอบเดินตลาดนัด ไปกับเราค่ะ อย่าลืมเอาถุง แล้วก็อย่าเอาเงินมาเยอะนะคะ มีเยอะเมื่อไหร่เราก็จ็อบหมดเมื่อนั้นค่ะ เมื่อเตรียมตัวพร้อมกันแล้วอาฮะอย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะคะ ตอนนี้ย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ อากาศจะหนาว ฉะนั้นใส่เสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะ เมื่อพร้อมก็ไปลุยกันเลยค่ะ ป้ายสีแดงๆอยู่มุมนั้น นั่นก็คือร้านตัดผม แฟนไปโน่นแล้วค่ะ เราเดินกันไปที่ตลาดนัดกันเลยค่ะ เช้าๆแบบนี้คนเก็บขวดก็ก็เริ่ม เดินเก็บขวดกันแล้วนะคะ เมื่อกี้วรุตาก็เห็นแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆ ก็ดูค่อนข้างสงบดีจังค่ะ แม่ย่าสั่งซื้อมะเขือเทศแล้วก็ ผัดหมี่ค่ะ จะดูให้เธอสักหน่อยก็อยากให้เธอได้กินนะคะ ผัดหมี่แต่บางที เราไม่สามารถที่จะ ไปเจอได้ เพราะว่าข้าวของที่มามันขึ้นอยู่กับว่าเขา ไปประมูลมาได้ยังไง ร้านนู้นที่เขาวางกับพื้นมาอีกแล้วค่ะ เขามามั่งแล้วก็ไม่มามั่งค่ะ แต่วันนี้มาแล้วค่ะ ชุดสวยมากเลยค่ะ ขอบเงิน ตัวนี้เป็นตัวใส่ไข่ต้มนะคะ ชุดตัวนี้ก็สวยเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตัดด้วยขอบทองค่ะโอ้ยเป็นเซ็ตอย่างใหญ่เลยค่ะ สวยจัง ดอกตาลตะวันสวยจังค่ะ กำลังชูช่อรอแสงตะวัน ดอกนี้ก็สวยวรุตาชอบจังค่ะ ชอบดอกไม้สีม่วง ไปค่ะ เอาตะกร้ากันไปเลย โอ้ย มีอะไรให้วารุตามั่งวันนี้ เขายังวางของไม่เสร็จเลยค่ะ อันนี้ตัวนี้อันละหนึ่งยูโรสามอันสองยูโรห้าสิบค่ะ พิซซ่านะคะ วารุตาเพิ่งเห็น นี่ค่ะ อันละหนึ่งยูโร เป็นพิซซ่าอบแห้งค่ะ อันนี้เป็นปลาทูนฟิชนะคะ ปลาทูน่า สี่อันสองยูโรค่ะ เขาบอกว่าไว้ใส่ในพิซซ่า ใส่ในสลัด เออ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกค่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกไรบะคูกันนะคะ อันละสองยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้หนึ่งยูโรห้าสิบ อันนี้หนึ่งยูโรสามสิบ ส่วนตัวนี้เป็นเบคอนสองยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นเนื้อไก่ ราคาตามป้ายสองยูโรสิบเจ็ดเซนต์ ส่วนตัวนี้สามยูโร เอ้ย สามอันหนึ่งยูโรค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ เป็นเบคอนค่ะ ส่วนตัวนี้หนึ่งอันหนึ่งยูโรค่ะ เดี๋ยวรุตาเอาไปสักหน่อยค่ะ ส่วนตัวนี้สามอันหนึ่งยูโร อันนี้ไว้ทานคู่กับขนมปังอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปแบ่งให้แม่ย่าด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตสองอันหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ อันนี้เป็น ชีสนะคะ อันละหนึ่งยูโรค่ะ สองอันหนึ่งยูโรห้าสิบ สามอันสองยูโรค่ะ ตัวนี้จะเป็นตับบดนะคะ ไว้ทานคู่เป็นอาหารเช้าให้แฟนค่ะ ปลา Hering Filet สองอันสองยูโรห้าสิบ อันนี้สามอันหนึ่งยูโรค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นซูริมี่ เป็นเหมือนกับตัว ตัวกุ้งนะคะ อยู่ในแช่อยู่ในน้ำมัน อ่ากระปุกละสองยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้สองอันหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ วรุตาซื้อปลาค่ะ นี่ กล่องละห้าสิบบาทค่ะ จะเอาไปทำแกงส้มค่ะ ของวรุตาได้มาแล้วค่ะ ไปกันต่อเลย ข้าวของไม่ค่อยจะมีอะไรเลยค่ะ โอ้ยร้านนี้ขายรองเท้า วันก่อนมีร้านขาย เอ่อ เครื่องประดับวันนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้มีร้านมุมนี้ด้วย ปกติไม่มี อุ้ยร้านนู้น ร้านขายของมือสองป่ะ วรุตาขอดูนิดหนึ่งค่ะ เจอเสื้อตัวละห้าสิบเซน นั่นก็คือตัวละสิบกว่าบาท ก็เลยขอแวะดูก่อนค่ะ ได้แล้วค่ะ เจ็ดสิบบาท เดี๋ยวเราไปลองกันที่บ้านกันเลยนะคะ ว่าวรุตาได้อะไรบ้าง กองนี้นั่นก็คือตัวละสิบกว่าบาท สิบกว่าบาททั้งนั้นเลยค่ะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา มะเขือเทศกิโลละหนึ่งยูโร ขอดูหน่อยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงานิดนึง ร้านค้าบางส่วนเขาก็ยังจัดกันไม่เสร็จเลยนะคะ เมื่อกี้วรุตาได้เสื้อมาแล้วห้าตัว เป็นเสื้อกันหนาวสองตัว แล้วก็เสื้อหน้าร้อนเสื้อเชิ้ตด้วยค่ะ หนึ่งยูโรห้าสิบ หนึ่งยูโรห้าสิบ โอ้ยเห็นเจกันตัวนี้สวยอย่างใหญ่เลยค่ะ กล้วยมัดละไอกิโลละหนึ่งยูโรค่ะ ข้าวโพดฝักละห้าสิบเซน ห้าสิบเซนนั่นก็คือประมาณสิบแปดบาทค่ะ สับปะรดลูกละแปดสิบเซนค่ะ รุตาเจอนี้ค่ะ อินทผลัมแบบสดนะคะ กิโลละห้ายูโรนั่นก็ประมาณร้อยกว่าบาท ก็ตีง่ายว่าประมาณสองร้อยบาทเลยนะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะ วรุตาขอซื้อไปลองชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหน เคยกินแต่แบบแห้ง ซื้อแอปเปิลหน่อยค่ะ กิโลละหนึ่งยูโรสามสิบ กิโลละประมาณสี่สิบบาทค่ะ กินนี่กิโลละหนึ่งยูโร ดอกกะหล่ำก็หัวละหนึ่งยูโรค่ะ ตัวนี้เป็นผักเบี้ยบ้านเรานะคะ แล้วเมื่อกี้ถามก็บอกว่าเป็นเฟสสลัด ตัวนี้สามารถทานสดทานผัดได้ วรุตาก็เห็นคุณโจรจันไดเธอเอาไปทำเทมปุระ ถือว่าเป็นวัชพืชตัวหนึ่งที่บ้านเราเยอะมากเลยนะคะ ลองใครเจอแบบนี้ลองไปหามารับประทานที่นี่ขายกำละหนึ่งยูโรเชียวค่ะ แล้วกำก็ไม่ได้กำใหญ่กำขนาดนี้เองนะคะ ลองดูนะคะ ดูกันให้ชัดอีกทีนี้ค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็บอกว่าเป็นหัว ไชเท้า ก็บอกว่าทำไมมันเป็นสีดำ ก็บอกว่าสีดำอ่ะมันจะเผ็ดมากกว่า วรุตาเพิ่งเห็นเคยเห็นแต่สีขาว ดูนี่นะคะ ดำเมี่ยมเหมือนมาจาก ภูเขาไฟเลยค่ะ ดำสุดๆ เดินกันต่อเลยค่ะ หูยมีทีวีด้วย มีมือถือ เยอะแยะเลยค่ะ วรุตาอยากได้มะนาว มะนาวกิโลเท่าไหร่คะเนี่ยวรุตาซื้อตัวนี้นะคะหนึ่งยูโรสามสิบบาท แล้วก็ผักชีอีกหนึ่งกรัมสามสิบหกบาทเช่นเดียวกันค่ะ ไปค่ะ เดินต่อบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงา เดี๋ยวจะไปดูอาหารเช้าให้แฟนสักหน่อยค่ะ ก็นี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะเนี่ย บล็อกเกอรี่ บล็อกเกอรี่ ขอดูบล็อกเกอรี่หน่อยค่ะ บล็อกเกอรี่หัวละหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรค่ะ เมลอนลูกละหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรค่ะ ดูเนื้อ ไปดูอาหารเช้าให้แฟนก่อนค่ะ วันนี้ไม่มีร้านขายเครื่องประดับ เสียดายจัง วรุตาอยากจะมาดูสร้อยคอสักหน่อย อยากจะมีสร้อยทองใส่กับเขาสักเส้นค่ะ แต่ราคาสามสิบหกบาท ดอกไม้สวย สองอันหนึ่งยูโรนะคะ โอ้โห กุหลาบสวย เอ้ยไม่ใช่กล้วยไม้สวยมากๆเลยค่ะ ตกใจวันนี้สามีมา มาจ้องหน้าวรุตาว่าใครบ่อยสามีมาเดินตลาดนัดด้วยค่ะ มาช่วยวรุตาถือรถเข็น กำลังจะมองหา ว่าจะซื้ออะไรดีวันนี้ งงๆเหมือนกันค่ะ มาดูของวันนี้มีอะไรให้วารุตามั่ง ของก็อุ้ยนี่มีช็อกโกแลต นี่ก็ช็อกโกแลต มีมาม่า มีผักดอง มีถั่วดอง ข้าวสารนี้นะคะ ถุงละเจ็ดยูโรค่ะ เจ็ดยูโรก็ถือว่าถูกกว่าในห้างนะคะ นี่คือถั่ว อะไรไม่รู้ค่ะ อันละน่าจะเป็นหนึ่งยูโร วรุตาจะมาซื้อดัตเชล ไม่มีแล้วค่ะ ไปซื้อมะนาวก่อนค่ะ ร้านเมื่อกี้มะนาวกิโลละหนึ่งยูโรสามสิบ ร้านนี้ หนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ สามีมา เดี๋ยวรุตาขอแวะซื้อมะนาวก่อนค่ะ หนึ่งยูโรห้าสิบ ซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะมะนาว นี่ค่ะของวันนี้ของวารุตาได้วันนี้ก็ไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่นะคะ เกรงใจสามีมาเดินด้วยค่ะ สามีบอกว่าไปหาขวดไม่ได้เลยเธอว่าอย่างนั้นเขาก็เลยเดินมาตามหาวารุตาค่ะ เสร็จแล้วก็เลยมากลายมาเป็น คนลากรถให้ ก็ช่วงนี้อะไรก็ ไม่ค่อยง่ายเหมือนกันนะคะ ได้เด็กแบกรถแล้วค่ะนี่เดิน สำหรับวันนี้การช้อปปิ้งในตลาดนัดของเราก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อสามีมารับค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่คอยส่งกำลังใจให้เราด้วยดีเสมอมา เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย